ถึงแล้วครับ
พิก้าคนเก่งของพี่ดาวไปอาบน้ำครับ
ได้ครับ เก่งมาก
มากระเป๋าลูก ไปตัวอยู่ไหน ปิดประตูด้วยลูก ต้องขอโทษแทนเมี่ยงด้วยนะครับที่โทรไปรบกวนคุณนะ
ไม่รบกวนเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ดาวว่า วันนี้คุณก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ ไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะค่ะ
ผมจะทำให้คนที่ผมรัก และรักผม หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่เขายังอยู่ข้างๆผม ผมไม่ทำให้เขามีความสุข แล้วก็ภูมิใจในตัวผมไม่ได้ครับ พี่ดาว
จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม โอ้
ไปอาบน้ำได้แล้ว
จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่าง
ไปอาบน้ำ
ครับพี่ดาว
แต่
ไปนะครับ
ฝันลำเอียงไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์ เจอกันเพียงครั้งเดียวพูด
ไปอาบน้ำค่ะ
ครับ
กันเพียงแป๊บ
ผมปิดประตูให้ครับ
ยังไม่พอ
ไปอาบน้ำค่ะ
ครับพี่ดาวไปแล้วครับ
อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่เยาพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝัน
พี่มันเอาไว้ไหนวะ แอบเห็นกันแบบเนี้ย ระวังพี่เอาจริง
เข้ามาอีกนิด
อุ้ย
น้องชายพี่ เที่ยงแน่
อุ้ย
เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าต่างคนต่างอยู่
นี่เธอพูดอะไรฮะ
ไปค้นห้องฉันทำไม
ค้นอะไรใครค้นไม่เห็นมีใครค้นซะหน่อย
ไม่ต้องมาแกล้งโง่เลยนะคนฉลาดฉลาดอย่างฉันเนี่ยไม่มีทางเอาของสำคัญที่จะไว้เชือดแกไปไว้ที่แบบนั้นหรอก จำเอาไว้นะ ครั้งนี้ฉันแค่เตือนแต่ครั้งหน้า
เธอไม่ต้องมาขู่ฉันหรอก น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ย ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ถ้าเธอแน่จริงอะนะ เธอส่งคลิปให้เมียฉันละ แต่นี่ฉันยังสบายยังชิวๆอยู่ยัง happy ฉันว่าเธอต่างหาก ที่กำลังจะโดนเชือด รู้ไว้เลยนะ ว่าฉันกำลังสืบเรื่องของเธออยู่ ระวังตัวให้ดี
ไอ้มด โพสต์คลิปเลย
BUGABOOINTER